ทางอยู่เด้ฝนมาเนาะ
แย่ตลาด คนมาเร็วโอ้คนนั้นมา ตลาด
สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ แปดครับผม เดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้ผมพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง งัวอยู่ตลาด
ตกบาทลงลงอีกแล้วอ่ะ
ในเขต จังหวัดอุบลนะครับเด้อ อำเภอม่วงสามสิบครับนี่นะครับตลาด
มีหลังคาอยู่ใช่
โทรถาม พอดี ขี่รถผ่านมาเนาะครับเนาะหัวเฉยเลย แวะถาม เจ้าของตลาดเพิ่นว่า
นี่หมอตาเป็นยัง
ตลาดนี่เปิดมือใดมือใดแน่เนาะครับเนาะจังสิถาม
เฮียเฮียเพิ่นน่ะ
จากเจ้าของ
เฮียเฮียเพิ่น นี่นะครับ
เห็นไหมครับ
ครับเอาผม
ทางนี้น้อยครับเชิญทางนี้น้อยครับเจ้าของตลาดครับผม ว่าตลาดมันเปิดมือไหนแน่เนาะครับครับผมสวัสดีครับ ตลาดเปิดมือไหนแน่เนาะครับเนี่ย
เปิดวันจันทร์ครับ วันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสครับ
ครับผมเปิดมาจะเดือนจะปีแล้วเนาะครับ
อ๋อเพิ่งเดือนที่สี่นี่ครับ
เพิ่งเดือนที่สี่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ตลาดนี่อยู่ ตำบลนี่ยังบ้านนี่ยังเนาะครับบอกเอฟ
อ๋อบ้าน
ซีผมนะ
ก็บ้านสมบูรณ์ครับผมตำบลโพนแพงอำเภอม่วงสามสิบครับ
ครับผม
ติดถนนชยางกูลกมยี่สิบห้าครับ
ครับผม
ก็ไอ้ว่าแวะมาชมนะครับ เพราะว่าเป็นน้องใหม่
ครับผมเชิญชวน
ครับ
เอฟ ซี มาได้เลยครับผม
ก็ บอกเลยเลยครับว่าสถานที่เนี่ยหมอแห้ง
กว้างเนาะครับเนาะสถานที่กว้างครับผม
ครับผม หาง่ายครับกมต้องหา
ครับผมอยู่ที่ถนนใหญ่เลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับ ที่ถนนใหญ่เลย
สวยกับว่าเนาะ
ซื้อซื้อตลาดซื้อว่าตลาดหยังก่อนครับ
ตลาดสมบูรณ์ครับผม
ตลาดสมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมบูรณ์
ครับผม
ครับผมติดทะยานกูลเลยครับกมเส้าหา
ครับผมกมยี่ห้าเนาะครับเนาะ
อ่ามันก็
ครับ
ที่สวยเนี่ยจักหน่อยครับไอ้ในห้อยที่เขามาสวยเนี่ยจักหน่อย
มื้อนี้ ครับผม
ครับผมแต่ว่า
ส่วนมากจะเข้ามาสายนะจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับผม ในทุนก็เริ่มเขาแล้วครับ มาสั่งไว้แต่ว่าหัน งัวหันบ่บ่มีให้เขา เขาอยากได้แต่งัวผู
อ๋อ อ๋อ
ครับ
เออเชิญชวน แฟนเพจแฟนครับหรือว่าในของในห้อยนะครับเด้อฟาร์มต่างๆเนาะครับเนาะถ้ามีงัวผู้นำเข้ามาได้เลยครับเด้อ
ครับผม งัวผูนี่ต้องการหลายแห้งเขาเอามาเอาเขามานั่งถาได้ละห้าสิบโตแต่บ่มีให้เขา
เพราะว่า อ๋อครับครับครับ
ครับบอกได้หอยต่อๆกันครับ
ครับผมในห้อยที่มีงัวผู้หลายๆนะครับเด้อ เข้ามาตลาดสมบูรณ์นี่ได้ครับ
ครับ
มื้อนี้ฝนตกด้วยครับเด้อหัวเฉียวเย้าเข้ามา
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ รถเขาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับ ฝนตกครับ
แฮ่
อ๋อ ไหนไหนไหนมาแล้วก็ไปถามเบิ่งราคางัวราคาควายทางพี่จักหน่อยเนาะครับเนาะ อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน เกิดเป็นคนเมื่อถึงที่ก็ตายนะครับ แม่นแล้วนะครับฮอนมอง ก็ตายเนอะ อยู่มันจื้อยากนะ
หน่วยแล้วไทยไปได้ขายแล้วเด่น
มันเอิ้นยาก ช่องฮั้วเฉาเย่าฮ้อนฮูก ฮ้อนฮูกไม่หันอากาศไม่โท
หัว
แล้วก็เฉาแมนเฉาเขียนเฉาเย่าตามก้น
มั่ว
ฮั้วเฉาเย่าแมน
อย่า ตั้งชื่อมาอ่านง่ายๆเนาะมันจึงจำได้เนาะ
แมน
เอาเปลี่ยนชื่อใหม่จ้ะ
หัวหัว
มันจำยาก
มัน
หัวสร้างเจ้า
<laughs>
ว่าแล้วตัวนี้ก็จำง่ายเด้แล้วก็ว่างัวเฒ่าเจ้าเนาะ
หัว
เออ
นี่ครับบรรยากาศภายในตลาดเนาะครับเนาะ ก็มีโฮมให้อยู่ครับ โอ้ควายตัวหนึ่งเนี่ย มีควายตัวหนึ่งนะครับแล้วสองตัว ควายน้อยครับ เห็นมาแล้วก็สิถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งนะครับเนาะ
ไล่กล้วย
เชิญชวนแฟนเพจแฟนคลับ
ไล่ควายเทิงหน่อยเด้อตัวนี้มันหก
ครับครับ
มันเอาอยู่แบบ
เชิญชวนแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ
ว่าถึงหน่อย
ตลาดทางพี่เพิ่นต้องการงบผู้หลายนะครับเด้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ใส่แว่นตาสิบ่ให้อยู่บ่เพียงถึกหน่อย
ห่วยเราให้หมื่นสี่เลยเด้บ่ขาย
ถึกหน่อยไหม
อืมเราสิขายหมื่นหก
เว้ยถึกหน่อยไหม
เราจะไปแอบหน้า
โอ้ยปวดปวดมันเพียงเพียงซื้ออยู่บ่
ตา
ซื้อรอด
ตาเราบ่ถึงของห่างดอก
เดี๋ยวเบิ่งถามแม่ลูกนี่ก่อนครับก็จะเป็นแม่ลูกอยู่นี่เดี๋ยวจะมาถามทางพี่เจนึงนะครับเนาะ
โอ้ไม่ทายไอ้ผู้เสือแดงเสร็จต้มจัดให้หาเพิ่นน่ะ
อันนี้แม่นแม่ลูกวะครับเนี่ย แม่สาวบ่ อ๋อเป็นงัวแม่สาวนะครับเนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นยามถ่ายทอดสดเด้อป๋า
มันตายเพิ่นได้
เออ ว่าเป็นยังเป็นกล้องซื่อๆบ่มัน
มันเป็นตาย้านฟ้าย้านฝน
รับานหลายบ่
บ่นั่นหรอก ติดหมดเครื่องบินไว้แล้วบ่เป็นหยัง มันก็เท่าก็เป็นกล้องซื่อๆ กล้องธรรมดา นี่หลายปานใดเลยนี่ แม่สาวของเพิ่น
สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย อันนี้เอามา
อันแปดพันครับ
ติดมานำ แปดพันโอ้บ่ถึงหมื่นก็มีครับทางอุบล
แปดพันซื้อ
ครับ
ตรวจเรียบหนาดีเด้อ
นี่นางพญาเล็บสร้างหน้าด่างหางดอก
โอ้
ครบสุดหมื่นหมื่นเจ็ดบ่นี่
พ่องัวอัน
ไปเนี่ย
พ่อของแท้เด้อบานเด้อ
เอาหาพันหา
ครับผมใส่ถุงเท้าพร้อมครับนี่
ได้ทิ้งเราให้พร้อม
บ่
กันเพื่อนให้พร้อม
ราคาบ่เป็นล้านสองล้านสามล้านคือเขาเจ้าลงไว้นะครับเด้อ
เออบ่ว่าไว้สามล้าน
ถ้าทางอื่นราคาสองสามล้านครับนี่ห้าล้านก็มี ใส่ถุงเท้าพร้อม เขาเอิ้นพญางัวเนาะครับเนาะตัวแม่พร้อมเด้อครับนี่ห้วย หลายปานใดล่ะนี่แม่
หมื่นหกพันครับ
หมื่นหกพันดิโอ้ นี่ครับ
ลงพี่ศรีสะเกษยโสพวก
เมียนี่เพิ่นเปิดไว้หมื่นหกพันนะครับเด้อ
เหลือหันเสียค่ารถเราเอง
เอิ้นพญางัวเนาะครับเนาะพญางัวพญาควายกับสีแนวนี้นะครับผม หางดอก หนาแดนหางดอกใส่ถุงเท้าอย่างที่แหละครับผมที่เขาเจ้าเปิดราคาขายกันห้าล้านสิบล้านมาขายแนวนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าเมียนี่บ่ขายเด้อครับเด้อห้าล้านสิบล้าน
ขายหมื่นหกครับตัวนี้
ขายหมื่นหกครับ ห้าล้านสิบล้านมาขายเท่านี้ห้อยเท่านั้นไปขายอยู่หมื่นหกเท่าไหร่ว่าซั่น
ขายอยู่หมื่นหก
ในร้านจัดส่งกับบ่มีปัญหาคือเก่าครับ ทางมาโทรมาเนาะครับเนาะอ๋อฝากเบอร์โทรไปไหนๆอ๋อจบคลิปเลยที่บ้าน ไหนๆก็ได้มาล่ะ
นี่ครับเบอร์โทรอยู่หลังนี่ครับ
อ๋อเบอร์โทรเป็นเสียงไว้ทั้งหลังครับ
พร้อมเฟซพร้อม
นี่ครับ
ติดต่อทั้งนี้เลยครับผม
นี่แหละครับ เปิดเปิดตรงนี้นะครับนะ เบอร์โทร add ไลน์เขาหากันครับอยากเบิ่งส่งว่าจริงๆก็ได้ เอาครับ คลิปนี้จบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับแล้วเอาฝาก ฝากคนว่าละอ๋อลืม
ทางยังระบาดนี้ เบอร์โทรก็ให้นะ เฟซก็ให้นะ
ลืมเขา ลืมเขานี่แม่เขาแม่นี่เขาหลุนธรรมชาตินะครับนะเป็นงัวบดๆนะครับเนาะเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับเนี่ย
เขาหลุนครับ
โบสครับโบสครบเครื่อง
มันตกหนักแล้วครับผมจะเจ้าสิขอโตครับแล้วครับบานนี้อ๋อ ไปแล้วครับบานนี้เจ้าเจ้า อยู่ก็ได้แล้วครับ ไปเรื่อยๆบาน โอ้ฝนตกครับไม่ได้ไหวเนาะ ถามมึงตัวเดียวเองครับ ง่วงหันเป็นเอานะครับเด้อ เป็นงัวพญางัวเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้นะครับผมฝนมาแห้งล่ะ